สู้ไปด้วยกันต้านภัย covid-19 เราสามารถป้องกันได้ดังนี้ 1. สวมหน้ากากอนามัยจะเป็นแบบผ้าหรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ 2. ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมจากแอลกอฮอล์ 70% ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะล้างไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเจลล้างมือจะแห้งเองนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ มือของเราก็จะสะอาดปราศจากเชื้อโรคแล้วค่ะ 3. กินร้อน กินอาหารที่ปรุงสุกเสร็จใหม่ๆนะคะ 4. ใช้ช้อนของเราไม่ใช้ร่วมกับของคนอื่นค่ะ 5. อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ 6. หลีกเลี่ยงคนที่มีไข้หรือไอ 7. อย่าลืมติดตามข่าวสารกันด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมห่างกันอย่างน้อย 2 เมตรด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากยันม่าอำนาจเจริญค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด BJ Big Tractor เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ